เอาละฮะ มาถึงข่าวต่อไปของเรา น้องหยุด
น้องหยุดคือใครอ่ะ
สต๊อป <laughs> มีมีคนบอก มีคนบอกว่าให้ไปเปลี่ยนชื่อเหอะ ชื่อเนี่ยไม่เป็นมงคล
ทำไม
เหมือนกับหยุดความดังของตัวเองไว้ตรงนี้
อ๋อ น้องสต๊อปนะเขาคงไม่คิดแบบนั้นหรอกเขาชื่อสต๊อปมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็ดังได้เห็นไหมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาวค่ะที่เหมือนจะเป็นอ๋อนักร้องที่กำลังมาแรงนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาวที่น่าเอาเป็นตัวอย่างค่ะก็ล่าสุดนี้เขาได้เป็นอ๋อทูตวิสาขบูชานานาชาติด้วยนะจ๊ะนี่ก็แน่นอนค่ะว่าโด่งดังมาจากเวทีเดอะสตาร์ใช่ไหมหลายคนแบบเพลง
อืม อืมอืมอืม ใช่ อืม
เพลงเป็นนักร้องมาจากเดอะสตาร์เพลงอยู่ไหนยังไงอะไรอย่างนี้
อ๋อถามเรื่องผลงานสักหน่อยหนึ่ง่
ใช
ไปเจอน้องสต๊อปมาแหละครับแหมวันนี้ก็ต้องขอสักอ่าเรียกว่าถามกันสักหน่อยนะฮะถึงเรื่องผลงานครับ เมื่อไหร่จะได้ฟังซิงเกิลใหม่ครับสต๊อปครับ
ก็สำหรับตอนนี้นะคะสต๊อปกำลัง ทำเพลงใหม่ค่ะซึ่งเพลงเนี้ยก็เป็นน่าจะเป็นแนว บอกเลยก็ได้ค่ะฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี อาจจะไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เต้นอย่างเดียวทั้งหมดแล้วก็มีร้องที่โชว์เสียงด้วยคือยังยังคงคอนเซปต์ที่ชอบร้องแล้วก็ชอบเต้นเหมือนเดิมค่ะอยากจะให้ทุกคนรอติดตามนะคะคิดว่าปลายปีนี้น่าจะมีซิงเกิลออกมาแล้วก็เป็น เอ็ม วี แล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนค่ะแตกต่างกันยังไงก็คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย เพลงเพลงหนึ่งอาจจะอย่างเพลงเร็วเนี่ยสต๊อปก็อาจจะเป็นแบบเต้นอย่างเดียวก็คือร้องอาจจะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ได้โชว์ร้องมากนะเป็นโชว์เต้นอย่างเดียวแล้วก็ส่วนเพลงช้าที่สต๊อปได้ร้องประกอบละครไปก็อันนั้นก็จะเป็นโชว์เสียงอย่างเดียวก็ไม่ได้โชว์อะไรก็คือยืนนิ่งๆสวยๆแต่ว่าซิงเกิลใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะได้โชว์ทั้งร้องทั้งเต้นการประสานเสียงหรืออะไรเงี้ยเยอะเยอะขึ้นค่ะรู้สึกว่ามันได้ใช้แบบทุกอย่างจริงๆที่เรามีที่เราชอบเนี่ยออกมาทั้งหมดเลยก็อยากจะฝากแฟนคลับทุกๆคนนะคะที่เป็นแฟนคลับ Stop เองหรือแฟนคลับรายการต่างๆที่ชื่นชอบคนที่ร้องเพลงแล้วก็เต้นนะคะอยากจะบอกว่าตอนนี้กำลังทำเพลงที่ตั้งใจมากๆถ้าเพลงออกมาแล้วนะคะก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะ แบบว่าติชมได้ค่ะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็รับทั้งคำติชมแล้วก็คำชื่นชมยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
อ่าใครที่รอคอยผลงานของน้องสต๊อปนะแน่นอนว่าจะได้ฟังเพลงแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี นะและที่สำคัญค่ะต้องสนับสนุนน้องเขาด้วยถ้ารักกันจริงนะต้องของแท้เท่านั้นค่ะ
ครับ